ตอนนี้นะครับมีนักศึกษาหลายคนคิดไม่ออกว่าจะทำโครงงานเรื่องอะไรรวมทั้งคนในประเทศไทยด้วยนะที่คิดไม่ออกผมกำลังให้นักศึกษากำลังค้นหาผลไม้ที่เกิดในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นผลไม้ป่าผลไม้ที่เราปลูกให้เขาคิดเพื่อที่จะเอามาทำเป็นอะไรอ่ะเป็นสินค้าเพื่อตอบโจทย์ชีวิตนะครับตอนนี้กำลังให้นักศึกษาคิดนะครับผมให้คนแต่ละคนคิดคนละ5อย่างผลไม้ไม่ให้ซ้ำกันกับพืชสมุนไพรคนละ5อย่างเพื่อให้นักศึกษาอีกหลายๆคนยังหาคำตอบไม่ได้กูจะทำโครงงานอะไรวะคิดไม่ออกตอนนี้นักศึกษากำลังคิดครับ ประเทศไทยนี่เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากมีแดด 12 เดือนทำการเกษตรทำการเพาะปลูกได้ทั้ง 12 เดือนแต่ที่อยู่ต่างประเทศนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ระหว่างละติจูดที่ 66 องศาเหนือถึงขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นี่อากาศจะเย็นมากปีหนึ่งจะมีแดดอยู่แค่ 2 เดือนฤดูใบไม้ผลิประมาณ 3 เดือนแต่ฤดูหนาวแต่ที่หนาวหนาวจัดๆคือประมาณ 5-6 เดือนที่อุณหภูมิค่อนข้างติดลบคือการที่จะทำการเกษตรได้เนี่ยต้องมีดินน้ำลมไฟแสงสว่างอุณหภูมิบ้านเรานี่มี 6 ปัจจัยคือแสงสว่างให้อุณหภูมิดี นะครับผมกำลังให้นักศึกษาแต่ละคนได้คิดว่าหลายคนคิดไม่ออกมาเรียนแล้วจะตอบโจทย์อะไรในชีวิตจะทำโครงงานอะไรดีทุกคนถ้าได้ไปดูงานที่สวนไร่นาฟ้าเอ็นดูนะน้องปิ๋มคุณสิริประพันธานน้องปิ๋มเนี่ยเขามีสินค้าที่อยู่ในท้องถิ่นส่งขายทั่วโลกเป็นเด็กน้ำยืนเพราะว่าทุกวันนี้เรามีไลน์มีเฟซสามารถที่จะสื่อสารกันได้ทั่วโลกเรามีผลผลิตการเกษตรที่ออกมามากมายนักศึกษาคิดไม่ออกครับวันนี้จะหาเงินจ้อๆนะครับหาเงินจ้อๆหมายความว่า
เดี๋ยวนี้
จะให้มีรายได้ใน 5-6 เดือนนี้
ค่ะ
จะได้มีเงินมาจ่ายค่าเทอมไง นะครับโอเคครับบรรยากาศเป็นปกติไม่รู้แย่งอะไรกันกินนะครับ
กำลังแสบ
เริ่มน้ำลาย
เริ่มหิว
โอเคครับคิดไม่ออกนะครับเริ่มจากผู้ใหญ่ปานนะครับไล่มาทางด้านนี้นะครับ
คุณ ใหญ่ปานเอา ผลไม้
เอาผลไม้ในเดือนมกราก่อน
ฝรั่ง
ฝรั่งทำน้ำปั่นฝรั่ง
กล้วย
กล้วยตลอดปี
แก้วมังกร
แก้วมังกรชมพู่มะขาม เร็ว
ส้มเขียวหวาน
ส้ มเขียวหวานฝรั่งเขาเอาแล้วทำไม
ปิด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 ผ่านเลยค่ะตัดคะแนน
โอเค
ผ่านค่ะ
พุทราตอบยัง
ใครเอาฝรั่ง
ยัง
เอาไปแล้วเอาไปแล้วทำแล้ว
โอเคเอาไม่ต้องเถียงกัน
พุทรา
เยอะแยะผลไม้
อ๋อน้อยนา
น้อยนา
เอาให้ก็ได้
ขนุนค่ะ
ขนุน
แตงโมค่ะ
แตงโม
ไม่พูดนะครับเนี่ยมันเริ่มออกแล้วครับ ตอนนี้มันสุกแล้วอร่อย
โอเค เอา
มาฟัง
สับปะรด
สับปะรด
มะละกอ
มะละกอมะม่วง
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวอันใหม่จะเอาอันเก่า
มะยงชิป
อ๋อ อันนี้มะปราง
มะปรางค่ะ
โอ้พี่น้องกัน
คนละชื่อ
โอเค
โอเค
เหล่านี้นะครับเราจะมาผลิตเป็นเพิ่มมูลค่าเป็นน้ำปั่นนะครับซึ่งเราได้วัสดุซึ่งเราได้ผลผลิตที่ไร้สารพิษสารเคมีเป็นที่ต้องการ
คะแนน
เอาต่อไป
เท้า
มะพร้าวเอาแล้วเอาไง
ไปผู้ไม่ค่ะผู้ไม่ผู้ไม่ไป
ไปนะไป
ทุเรียนเอ้ย
อย่าเพิ่ม
อ้อยอ้อยเด้อ
อ้อยได้อ้อย
ลำไย
ลำไย
เงาะค่ะเงาะ
เงาะ
สับปะรด
เขาเอาแล้ว
ม่วงเขา
เดี๋ยวนะครับอาจารย์จุก เฉลี่ยคะแนนนะครับคนไหนพูด เอาต่อไปเร็ว
เอาไปแล้วสตอ
เอาสตอเอามาปั่นด้วย
อะโวคาโด
อะโวคาโด
เนี่ยซ้ำกันค่ะวันนี้
ชมพู่เขาเอาแล้ว
มังคุด
ผ่าน
มังคุดเดี๋ยวเห็นเรากันไม่ผ่าน
เงาะ
เงาะเขาเอาแล้ว
เอาแล้ว
ตัดคะแนนมาแล้วค่ะเอาผู้ไม่แล้วค่ะคะแนนมาได้
ผ่านซะตัดหนึ่งคะแนน
ตัดหนึ่งคะแนน
หนูต่อแล้วเมื่อกี้ไง
อะไรล่ะ
มังคุด
มังคุด
ได้อยู่
มะนาวโหค่ะ
มะนาวโฮขึ้นไปเรื่องที่
ตะลิงปิง
ตะลิงอะไรนะตะลิงปิง
มาไฟครับ
มะไฟ
มะเฟือง
ได้เว้ย
มะยม
มะนาว
มะนาวเอาแล้ววะ
ยัง
ยัง
มะขาม
มะขามเอายัง
มะขามเอาแล้ว
เอาแล้วตั้งแต่เรา
ผ่านตัดคะแนน
ตัดคะแนนค่ะบ่ได้ตัดบ่
ตายละบาทผู้ใหญ่ไว้ตัดคะแนนนั่นนี่
แก้วมังกรยัง
คะแนน
ไปแล้ว
เอาผู้ชายบาทต่อเลยค่ะ
เอาผ่าน
ลิ้นจี
โอเค
อะไรนะลูกที่มันเล็กๆสตรอเบอรี่
ได้
ไปค่ะ
ไม่รู้เดือนไหนเป็นเดือนไหนตอนนี้มั่วแล้วครับเอาอย่างนี้นะครับผลไม้มีมากมายในรอบ 12 เดือนเราสามารถมาเพิ่มมูลค่าเป็นน้ำผลไม้ พร้อมที่จะเขย่าวงการตลาดในอำเภอน้ำยืนให้ได้ก่อนนะครับศูนย์ที่กศนน้ำยืนจะเป็นที่ผลิตเป็นที่จำหน่ายเป็นศูนย์กลางนะครับไปเรียนรู้จากคุณติ๋มนะครับบ้านไร่นาไฟเอ็นดูเพื่อขายสู่พื้นที่กว้างขึ้นโอเคครับทีนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นพืชสดๆเป็นผักสดๆเอามาแปรรูปเป็นน้ำปั่นมีอะไรบ้างเอ้า
ไม่ค่ะ
มะละ
มาละ เออได้มาละ
ได้
ผัก celery
อย่างนอกบาทเนี่ยเนาะ
ต้นได้อยู่ค่ะ
เป็นแบบ
นี่อยู่ค่ะ
เอ้าผมก็ไม่รู้จักอะ celery กับ celery
เป็ด
อะไรนะ
ผักเป็ดค่ะ
ผักเป็ดนะครับ
ได้
ครับ
เกลือหมาหน่อยค่ะ
เกลือหมาน้อย
มะนาวครับ
เป็นผักเอาผักแล้วตอบเป็นก็
ไอ้ผักหนอกอื่นยังไง
ใบบัว
ใบบัวบก
ได้
ทำใน
เอาได้คนละหนึ่งแล้วค่ะ
ตอนนี้นะครับกำลังค้นเน็ตนะครับ
ฟัก
มีลูก
ฟัก
celery
น้ำฟักทอง
ได้เอาฟักทองฟักเงินเอาฟักทองครับ
ได้
น้ำตะไคร้
น้ำตะไคร้น้ำข้าวโพด
มิ้นค่ะ
มิ้น ปลูกมีปลูกในแม่น้ำยืนเอามาปลูกนะอย่าคุยแต่ปาก
ใส่หลาบ
เอ้าตอนนี้เริ่มคิดไม่ออกแล้วครับ ให้เข้าใจว่าประเทศไทยถึงแม้ว่าไม่มีบ้านเราเราก็เอามาปลูกได้ แล้วมาเพิ่มมูลค่า เอามาแปรรูปมาเพิ่มมูลค่า เก็บในห้องฟิตเก็บในตู้เย็น เก็บได้นานไร้สารเคมีสิ่งเหล่านี้ก็ให้นักศึกษาที่ยังคิดไม่ออก หรือใครที่ยังคิดไม่ออก ช่วยทำโครงงานเหล่านี้ แล้วมาศึกษารายละเอียดขั้นตอนกระบวนการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า คอยติดตามครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยชีวิต สาขาการพัฒนาชีวิต และประกอบการชุมชน สวัสดีครับ